ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เรามาคุยกันถึงเรื่อง ของจริต ว่าทำไมองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเวลาที่จะสอนให้ปฏิบัติ เข้าถึงซึ่งพระนิพพานหรือว่าเป็นพระโสดาบันตามที่เราต้องการ หรือแม้แต่เพียงว่า จะทำจิตให้เข้าถึงฌานโลกีองค์สมเด็จพระชินสีจึงไม่ต้องจู้จี้จุกจิก ว่าต้องมานั่งดูจริตกัน ว่าจริตของใจเนี่ยมันเป็นยังไงใครมีจริตอะไรเป็นเครื่องประจำใจ ท่านอาจจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จู้จี้จุกจิกเกินไป จะทำอะไรก็ตามทีต้องครบทานศีลแล้วก็ภาวนา ทำไมองค์สมเด็จพระบรมศาสดาไม่สอนวิชาความรู้โดยเฉพาะ อย่างใดอย่างหนึ่งให้เข้าถึงมรรคผลได้แบบง่ายๆ ตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะฟังมาแล้วจากสถานที่ ว่าการปฏิบัติให้เข้าถึงความดีเวลานี้เขามีแบบเบสิกกันแล้ว ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่สอนไว้ ไอ้ที่ผู้อาตมาพูดแบบนี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่ใช่เดาหรือว่าใครก็ส่งเป็นข่าวมา อาตมาเองน่ะโดนเขาว่าแล้ว เพราะว่าสมัยหนึ่ง ไปทำงานเกี่ยวกับคณะสงฆ์ ที่ว่าพระเขาทะเลาะกัน จะเรียกว่าพระเลยนะเป็นราบรรญาติโยมพุทธบริษัท เราเรียกกันว่าเปรตดีกว่า เปรตย่องเอาผ้าเหลืองเข้ามาห่มเข้าไว้ทำกายเหมือนพระโกนหัวเหมือนพระโกนคิ้วโกนหนวดเหมือนพระ ทำท่าทางจริยาเรียบร้อยอาตมาเห็นแล้วอาย อายความเรียบร้อยของท่าน ท่านเรียบร้อยจริงๆเรียบร้อยจนกระทั่งพระราชาคณะผู้ใหญ่ ระดับสมเด็จสมัยนั้นมีสังฆนายก มีสมเด็จพระสังฆราช มีสังฆมนตรี หลงในความดีแห่งความเรียบร้อยของท่าน แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พอลับหลังสิท่านผู้นี้ก็โจรเราดีๆนั่นเอง และก็เป็นโจรร้ายปล้นพระพุทธศาสนา ปล้นศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัท บุคคลประเภทนี้เวลานี้ก็ยังมีอยู่ แต่เวลานั้น เราพูดกันถึงคนนั้นเขาตายไปแล้ว และท่านที่สนับสนุนเขาสมัยนั้นก็มีระดับใหญ่ ใหญ่กว่าเจ้าคณะตรวจการภาคมีอยู่สองท่าน ท่านหนึ่งพังท่านหนึ่งตาย โดยคนไม่ตายก็ยังจะสร้างโรคร้ายให้แก่พระพุทธศาสนาในปัจจุบัน กำลังสร้างความปั่นป่วนให้แก่คณะสงฆ์ เขาผู้นั้นเป็นใครช่างเถอะบรรดาท่านพุทธบริษัท และเขาผู้นั้นนั่นแหละเป็นคนสร้างวิชาการขึ้นมาใหม่ ว่าแบบที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนนั้นไม่ใช่ของดีมันล่าช้าไป สร้างแบบเบสิกขึ้นมา อาตมาก็ไปอยู่ในสำนักนั้นเป็นสาขา อาศัยที่ว่ามันเป็นที่สงัดเป็นแดนของวิปัสสนา ไม่มีอันตรายกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคือเราเป็นคนกลาง ทำงานให้แก่คณะสงฆ์ จะเรียกกันว่าปิดทองหลังพระ แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาให้ปฏิบัติตามเขาแต่อาตมาปฏิบัติมาแล้วตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว มีผลพอสมควร ที่เราจะทำตนเป็นคนกลางได้วางใจเป็นกลางได้จึงไม่ทำตามเขา เขาก็เลยหาว่าเป็นเถรส่งบาตร ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงคำสั่งสอน หมายความว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไม่ดีมันช้า สู้แบบใหม่ที่เขาคิดกันขึ้นมาใหม่ไม่ได้ นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเจ้าสำนักก็ดี จอมบงการก็ดี ภายในไม่ช้าก็พินาศไป กลายเป็นคนทุจริตไปหมด มีการที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตสอนให้ต้องรู้จริต ก็เพราะว่าจะได้ทำให้ถูกทำให้ตรง จะนำเรื่องราวของพระซึ่งเป็นลูกชายในช่างทองมาคุยให้ฟัง ว่าสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ นี่เรามาพูดกันถึงยาขนานที่สามไอ้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ยาหม้อแรกหมดไปแล้วลืมไป ลืมบอกไป นี่เราก็บอกกันอีกสี่หม้อแต่ว่าสี่หม้อนี่นะ เราจะมาใช้กันเพียงหม้อเดียว ถ้าใช้ได้ผลแล้วก็หม้ออื่นเราจะเลือกใช้หม้อใดหม้อหนึ่งก็ได้ ในสี่หม้อที่เรียกว่ายาสีแดงยาสีเขียวยาสีเหลืองยาสีขาว ยาสี่ขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องต้มรวมกัน แยกหม้อกันเป็นตัวยาชนิดเดียวแต่ว่าฆ่าโทสะได้สบาย และก็สามารถทำให้ถึงอรหัตผลได้จะเลือกใช้เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่อย่าลืมนะที่กระซิบไว้ ถ้าใช้แล้วก็เกิดผลเป็นกรณีพิเศษอย่าบอกใครเชียว อย่าพูดกับใครให้เขารู้ประเดี๋ยวเขาจะแย่งดีเสีย กระซิบกระซิบอย่างนี้อาตมากระซิบอยู่เวลานี้นั่นแหละ อย่าบอกให้ดัง ถ้าบอกใครถ้าจำเป็นจะต้องบอกอย่าพูดให้ดังเอาแต่เพียงให้เขาฟังชัดๆให้รู้เรื่องพอใช้ได้ อย่าพูดให้ดังไปเดี๋ยวใครเขาจะแย่งดีเรา แต่ที่ยาขนานที่สี่ทั้งสี่ขนานนี้จะพูดสักขนานเดียว และปฏิปทาแห่งการปฏิบัติจะไปพูดกันตอนหลัง เพราะมันเป็นเรื่องของฌานสมาบัติต้องพูดกัน อันนี้ลำบากเกือบจะลืมมันลืมบันทึกเอาไว้ถ้าไม่บันทึกเอาไว้มันยุ่ง สมัยมาองค์สมเด็จพระจอมไตรมีชีวิตอยู่ ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู มีพระสาวกองค์สำคัญมีนามว่าพระสารีบุตร พระสารีบุตรบวชอยู่ใกล้สำนักของท่านอยู่กันคนละวัดกับพระพุทธเจ้า มีชายคนหนึ่งเป็นลูกชายของนายช่างทองเป็นคนหนุ่มแล้วก็เป็นคนสวย มานั่งช่วยกันเออขอโทษ ท่านมาขอบวชเป็นพระพระสารีบุตรก็รับ รับแล้วก็พิจารณาเห็นว่าคนนี้เป็นคนหนุ่มเป็นคนสวยเป็นคนรวย คงจะมีโรครักมาก ท่านก็เลยให้ยาขนานแก้โรครักได้แก่อสุภกรรมฐาน พระลูกชายนายช่างทองกินยาขนานนี้อยู่สามเดือน โรคร้ายไม่ได้เคลื่อนไปจากใจ เมื่อเวลาออกพรรษาพระสารีบุตรมาพิจารณาเห็นว่าถ้าจะไม่ได้การ พระองค์นี้น่ากลัวจะไม่ใช่หน้าที่ของเราจะทรมานให้เข้าถึงความดี คงจะเป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็กราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้ตรัสกับพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร เธอกลับได้ให้พระองค์นี้อยู่กับเรา ขึ้นชื่อว่ากุลบุตรผู้มีปรารถนาความดีที่เราสงเคราะห์ไม่ได้นั้นไม่มี เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์มีพระพุทธฎีกาตรัสอย่างนี้แล้วพระสารีบุตรก็กราบถวายบังคมลาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกลับ มาตอนนี้พระพุทธเจ้าพิจารณาดู ว่าลูกพระลูกชายในช่างทองคนนี้ไม่ใช่เป็นคนมีราคะจริตนำหน้า เป็นคนมีโทสะจริตนำหน้า แต่จริตทั้งหกเนี่ยความจริงมีด้วยกันหมด ถ้าตัวไหนเป็นตัวนำหน้าฆ่าตัวนั้นตายตัวอื่นก็เพลียหมดเหมือนกัน นี่เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงทราบแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงทรงเนรมิตดอกบัวทองคำขึ้นดอกหนึ่ง แล้วก็ทำให้เป็นสีแดง เขาใช้อะไรดบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ใช้โลหิตกสิณหรือว่ายาหม้อที่สอง คือยาสีแดงนั่นเอง นิรมิตดอกบัวทองคำขึ้นมา ตอนที่นิรมิตดอกบัวทองคำขึ้นมานี่ใช้ปฐวีกสิณ แล้วทำดอกบัวให้เป็นสีแดงก็ใช้โลหิตกสิณ หรือว่ายาขนานแดง แล้วก็ส่งให้พระลูกชายในช่างทอง เมื่อเธอจงไปตั้งความเพียรที่กองทรายหน้าพระวิหาร เธอก็ไป ไปแล้วเอาดอกบัวนั้นมีก้านนี่ก็ปักไว้ข้างหน้าลืมตาดูดอกบัวแล้วก็หลับตา นึกถึงภาพดอกบัวมีสีแดงแล้วก็ภาวนาว่าสีแดงสีแดงสีแดงนึกในใจ และก็สิ่งกองนี้ตามบาลีท่านกล่าวว่าถ้าภาวนาให้ภาวนาว่าโลหิตกสินัง โลหิตะกสินังไม่ใช่โลหิต โลหิตะกสินัง หรือเราไม่ว่าอย่างนั้นจะว่าอย่างพระท่านว่าก็ได้มาแปลแล้วก็กสิณแดงกสิณแดงกสิณแดง เราก็ว่ามันแดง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 ว่ามันอย่างนี้ในใจ จำภาพนั้นไว้ให้ติดตา พอภาพมันเลือนไปท่านก็ลืมตามาดูใหม่ จำได้แล้วก็หลับตาไปว่าสีแดงนึกในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดง เมื่อภาวนาไปพิจารณาไปลืมตาบ้างหลับตาบ้างนั่นนะเข้าอารมณ์จิตก็เป็นฌาน เจ้าสีแดงมันก็ตั้งไม่เคลื่อนไหวจากใจ ต่อไปสีแดงก็กลายมาทีละน้อยละน้อยเป็นสีเหลือง มาสีเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีขาว เมื่อกลายสีเป็นสีขาวก็เป็นสีประกายพลึกเป็นยังไง เหมือนกับกระจกที่ตั้งไว้กระจกเงา สะท้อนแสงอาทิตย์ และเป็นประกายตอนนี้อารมณ์จิตเป็นฌาน จะนึกให้ดอกบัวนี่สูงต่ำเล็กใหญ่ยังไงก็ได้ ตั้งอยู่ข้างหน้าตั้งอยู่ข้างหลังตั้งอยู่ข้างล่างตั้งอยู่ข้างบน นึกยังไงดอกบัวที่กลายเป็นประกายพลึกมันก็มีสภาพเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นฌานในกสิณสีแดง แต่กสิณทุกกสิณมาทำแล้วจะต้องเป็นสีประกายพลึกเหมือนกันหมดทุกกสิณ เหมือนกันหมดมีอารมณ์ชินตั้งอยู่ได้ดีแล้วทรงฌาน ตอนนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงนั่งอยู่ในพระมหาวิหารพิจารณาดูพระลูกชายในช่างทอง พระองค์ก็ทรงทราบว่าเวลานี้เธอทำกสิณได้สีแดงได้แล้ว เป็นฌานเข้าถึงฌานสี่ นี่บรรดาท่านทั้งหลาย การให้กรรมฐานถูกจริต มันเร็วแบบนี้ เร็วแบบนี้นะจำมาไว้ให้ดี ไอ้แบบเบสิกนี่เห็นเป็นโจรไปตามๆกัน ไม่เป็นเรื่อง อาจารย์ในสำนักนั้นปรากฏว่าโกงของเวลาก็ฝังลูกนิมิตดู นี่เจ้าสำนักแท้ๆนะ ยังเป็นแบบนี้ มีทั้งสร้อยทองมีทั้งแหวนเพชรมากมายทั้งหีบใหญ่ เขาใส่ไว้ในหลุมนิมิตเวลากลางคืนก็ดึงขึ้นมาเก็บไว้เจ้าหน้าที่ก็ทำบัญชีไว้ครบถ้วน เจ้าหน้าที่อยู่ในกรุงเทพเมื่อฝังลูกนิมิตเสร็จก็นัดกันไว้ว่าวันมาฆบูชา จะขึ้นมาจากกรุงเทพจะของมาจุในหลุมนิมิต แล้วก็จะเทเป็นคอนกรีตปิดเข้าไว้ เป็นทรัพย์สินทั้งหลายต่อไปข้างหน้าถ้าโบสถ์พัง ถ้าใครเขาไปขุดพบเข้าจะได้นำของทั้งหลายเหล่านี้ไปขายแล้วก็สร้างพระอุโบสถ แต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเขาไปขายกินกันหมด แต่พระอาจารย์เบสิกรูปนี้มาอย่างนั้น เขาทำบัญชีไว้เสร็จกรรมการกลับกรุงเทพ วันมาฆบูชาท่านบอกว่าท่านใส่แล้วบรรจุแล้ว กลบหมดแล้วเทคอนกรีตในหลุมนั้นหมด นี่สิ ก็เป็นอันว่าบรรดากรรมการทั้งหลายเหล่านั้นสงสัย แต่ความจริงอาตมาไม่สงสัยแต่คนไม่ทุจริตแล้วทำไมจะต้องรีบไปฝังก่อน เอาว่ากันไปแบบเบสิกไม่ได้ความ แต่ที่ใครเขาดีก็ช่างเขาเถอะอาตมาไม่เอาด้วย ขอตามพระพุทธเจ้าไม่ตามพระเทวทัต ตอนนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์เมื่อนั่งอยู่ในพระคันธกุฎี องค์สมเด็จพระชินสีห์พิจารณาดูรู้ด้วยอำนาจเจโตปริยติญาณ เจโตปริยติญาณในภาษาวกก็ทำได้ แต่ไม่คล่องเท่าพระพุทธเจ้า อย่าไปเปรียบเทียบนะเรียกว่าทำได้แต่ไม่ใช่ทำดีเท่าท่าน ก็ดูว่าถ้าบุตรคุณนายช่างทองคนนี้เวลานี้ได้ฌานโลกีเต็มที่เป็นฌานสี่แล้ว ในด้านวิปัสสนาญาณที่จะทำใจเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าคืออรหัตผล ถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะช่วยตัวเองได้ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงพิจารณาทราบ ด้วยอำนาจทิพยคุยาน ว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอนั้นเธอช่วยตัวเองไม่ได้ เธอจะต้องแงแก่อยู่แค่ฌานสี่ของโลหิตกสิณ หรือมิฉะนั้นเธอเองก็จะต้องปฏิบัติในกสิณครบสิบเป็นฌานโลกีได้ปัญญาสมาบัติ พอเหินเดินอากาศได้เธอก็จนแงแก่อยู่แค่นั้น ไอ้การได้ปัญญาสมาบัตินี่มันยังคุ้มนรกไม่ได้พระเทวทัตท่านก็ได้แต่ก็ลงอเวจีไป เพราะท่านมองตนว่าดีเหลอ เผลอไปคิดว่าดี องค์สมเด็จพระจินสียิ่งคิดว่าแค่ชาโลกียังไม่พ้นวัฏฏะสงสาร ยังตั้งเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ ต้องให้ท่านผู้นี้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานให้ได้ เพราะบุญบารมีพอแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงช่วยพระองค์นั้นกำลังดูนิมิตของกสิณเพลิน พระองค์ก็ทรงแสดงอำนาจจิต ใช้ฤทธิ์บังคับดอกบัวทองคำนั้นที่ผ่องใส ให้กลายเป็นดอกบัวที่เหี่ยวแห้งร่วงโรยลง กลีบใบไม่ผ่องใสเก่าแก่แย่เหลือเกิน เป็นอันว่า พระพุทธเจ้าทรงทำแบบนั้น ท่านผู้ ปฏิบัติอยู่คือลูกชายในช่างทอง มองภาพกสิณเพลิดเพลินเป็นที่พอใจลืมตามาดูดูดอกบัวใหม่ ตอนนี้ตกใจว่าเอ๊ะเมื่อกี้นี่ดอกบัวทองคำ มีสภาพแข็งแรง และก็สวยสดงดงามเวลานี้เหี่ยวแห้งไปเสียแล้ว แปลกใจเอาแห้งก็แห้งปล่อยไปก่อน แล้วก็หลับตานั่งดูภาพนิมิตของกสิณต่อไปให้จิตตั้งอยู่ในฌานสี่เป็นประกายพรึก ว่าเดี๋ยวหนึ่งลืมตาขึ้นมาตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทำให้กลีบและเกสรร่วงโรยหล่นลงมาทั้งหมด แล้วในขณะที่ลูกชายในทั้งทองลืมตาขึ้นมาดู ตกใจว่าอ้าวเมื่อกี้นี้เหี่ยวเวลานี้กลีบหล่นหมดแล้วเกสรก็หล่นหมด มองไปมองมาปรากฏว่าฝักก็คดหล่นลงมา เป็นอาการเกินพังสลายหมด เนี่ยอาศัยที่จิตของท่านเข้าถึงฌานสี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ปัญญามันมีได้ง่ายเหลือเกินความเฉียบแหลมของจิตตัวตัดกิเลสมันเกิดง่าย ที่เรียกกันว่าวิปัสสนาญาณ ถ้าใครทำเข้าถึงจะรู้เองนะ เราจะมานั่งอธิบายให้กันฟังนี้มันเชื่อกันไม่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องพิสูจน์ในการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงท้าทายว่าคำสอนของเราถ้าใครสงสัยเชิญเข้ามาพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติตาม อย่าไปฝอยให้น้ำลายเป็นฟองดีไม่ดีจะลงอเวจีมหานรกไม่เกิดประโยชน์ มีแต่โทษอย่างเดียว เมื่อพระลูกชายในช่างทองเห็นแบบนั้นก็หลับตามานึกถึงกาย ตอนนี้จิตเป็นฌานแล้วนี่บรรดาท่านทั้งหลายปัญญามันก็เฉียบแหลมคมกล้า ว่าดอกบัวอันนี้เดิมทีผ่องใสต่อมาร่วงโรยไปเรื่อยนี้พังสลายไปหมด นี่ชีวิตของเรามันก็เหมือนกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมร่วงโรยลงไป ในที่สุดท้ายมันก็ตาย ถ้าเรายังจะไปยึดถือเอาสังขารร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้าเราเกิดขึ้นมาในการใดเราก็ต้องประสบกับความทุกข์ความไม่เที่ยงแบบนี้และการสลายตัวที่เรียกกันว่าอนัตตา ย่อมไม่มีประโยชน์ ร่างกายเต็มไปด้วยโทษร่างกายเป็นโรคนิทัง ท่านบอกว่ามันเป็นรังของโรคท่านพิจารณาถอยหลังลงไปตั้งแต่เด็กถึงความเป็นหนุ่ม ว่าไอ้ความจริงร่างกายนี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็มองเห็นว่ามันเป็นทุกข์ด้วยประการทั้งปวง เรื่องทุกข์นี่มีอะไรบ้างมีเยอะแล้วนี่หนังสือหนังหาก็มี พูดกันมาแล้วในตอนต้น กินก็ทุกข์ ไม่ได้กินก็ทุกข์ ขี้ก็ทุกข์ไม่ได้ขี้ก็ทุกข์เยี่ยวก็ทุกข์ไม่ได้เยี่ยวก็ทุกข์ หลับก็ทุกข์ตื่นก็ทุกข์ หนุ่มก็ทุกข์เด็กก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ ตายก็ทุกข์ รักก็ทุกข์ไม่มีรักก็ทุกข์ ไม่เห็นจะมีดีอะไรมันมีแต่ความทุกข์ทุกอย่าง ไอ้ความทุกข์นี่มันเกิดจากอะไรเกิดจากการยึดถือว่าเราถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเป็นเราเป็นของเราแต่คนที่เขาเกิดมาแล้วแล้วเขาตายไป มีใครนำอะไรไปได้บ้างนำร่างกายไปได้หรือเปล่ามันก็ไม่มี ในที่สุดก็ต้องปล่อยให้ร่างกายทับถมพื้นปฐพีทรัพย์สินทั้งหลายที่หามาในยาก ก็ไม่มีทางเลยที่เราจะให้ได้ จะนำไปได้ไม่มีทาง ตายไปแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งหมดไม่ตามไปใจไปทรัพย์สินไม่ไปร่างกายไม่ไป ไปแล้วก็ต้องไปถือปฏิสนธิใหม่มันก็ทุกแบบนี้อีก เป็นอันว่าในตอนนี้พอจิตใจประสบในตอนนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้เปล่งฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ มาเฉพาะหน้าคล้ายกับองค์สมเด็จพระวิตมานมานั่งอยู่ข้างหน้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงรับรอง ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุ มาภิกขุจงดูก่อนภิกษุผู้เห็นภัยในสงสาร เธอคิดอย่างนั้นถูกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยความทุกข์ อัตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกเวลาเราตายไม่มีการติดตามไป ถ้าเราเกิดใหม่แล้วก็สร้างใหม่เราก็ต้องมีทุกข์อีกเธอจงวางภาระของขันธ์ห้าเสีย จงอย่ายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราตั้งใจเฉพาะพระนิพพานตัดกิเลสตัณหาอุปาทานให้หมดไป ด้วยทำใจคิดว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไม่ใช่แดนของความสุข มันเป็นแดนกักขังใจคนให้อยู่ในความทุกข์สิ่งที่จะมีความสุขมีจุดเดียวคือพระนิพพาน ประเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระวิตมานก็ทรงเสด็จกลับ คือถอดฉับพันรังสีกลับตามเดิม ลูกชายพระช่างทองก็พิจารณาตามนั้นในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่าสำเร็จอรหัตผล พร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ นิรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การใช้ยาขนานพิเศษสี่ขนานหลัง เราจะใช้ขนานใดขนานหนึ่งก็ได้ตามความปรารถนา ตอนนี้เมื่อท่านสำเร็จปฏิสัมภิทาญาณแล้วก็เก่งกว่าพระได้อภิญญาหก สบายทำอะไรก็ได้อย่างอภิญญาหกทุกอย่าง แต่ว่ามีความสามารถดีกว่า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าท่านที่ได้บรรลุอรหัตผล แม้แต่ไม่เคยศึกษาพระไตรปิฎกมาก่อนย่อมมีความเข้าใจในพระไตรปิฎกได้ดี มาตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาจจะสงสัย ว่าคนที่ได้ฌานสี่ในรูปฌานเป็นอรหันต์ได้ปฏิสัมภิทาญาณได้ยังไง คนที่จะได้ปฏิสัมภิทาญาณได้ต้องปฏิบัติฌานสี่ในในรูปฌานแล้ว ต้องได้อรูปฌานนั้นฌานสี่สี่อย่างเรียกกันว่าฌานแปด เมื่อได้แล้วพิจารณาวิปัสสนาญาณประเดี๋ยวเดียวก็เป็นอรหัตผลแล้วจึงจะเป็นปฏิสัมภิทาญาณ นี่เราว่ากันถึงว่าอาภิกรรมิกะบุคคลคนผู้เริ่มต้นใหม่ สำหรับท่านทั้งหลายที่ฟังเทศน์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วสำเร็จปฏิสัมภิทาญาณ ก็เพราะว่าบุญบารมีทุกอย่างในด้านนี้ท่านทำมาดีแล้วเต็มแล้วครบถ้วนแล้ว ฉะนั้นมาฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นอรหัตผลอารมณ์แห่งปฏิสัมภิทาญาณก็เข้าถึงตนทันที เพราะว่าของมันมีแล้วแต่ไม่รู้จักใช้เท่านั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาเหลืออีกสองนาที ก็ก็จะขอสรุปการเจริญพระกรรมฐานแบบนี้ ว่ากสิณทั้งสี่อย่างนี้ไม่จำจะต้องใช้ทั้งสี่อย่าง ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามอัธยาศัย แต่ว่าถ้าใครทำได้ทั้งสี่อย่างก็ตามใจดีเหมือนกัน จะไว้เป็นเพื่อนกัน ก็อย่าลืมนะถ้าใครได้ดีกสิณสี่รายการ ทำสีแดงให้ปรากฏได้ทำสีความแสงสว่างให้มืดได้ทำสีขาวให้เป็นสีเขียวได้ ถ้าสีต่างๆให้เป็นสีเขียวได้ทำดินเป็นทองคำได้แหมแจ๋ว แล้วก็ได้ทิพยคุยานสามารถเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นพรหมโลกเห็นอะไรทุกอย่างได้ และอย่าคุยไปนะ จะไปบอกให้ใครเขาได้ยินประเดี๋ยวเขาจะเอาอย่าง เขาจะทำตามเรามันจะไม่เด่น ถ้าบังเอิญปากมันอยู่ไม่สุขเวลาคุยให้ใครฟังอย่าคุยให้ดังเด็ดขาด อย่าพูดให้ดังมากปกปิดความดีของเราเข้าไว้ พูดให้ดังพอเขาได้ยินชัดๆได้ให้เขาเข้าใจและปฏิบัติถูกต้องอย่าพูดดังไป ประเดี๋ยวเขาจะทำตามเราเขาจะได้ดีมาก แล้วก็ยังอย่าพูดกับคนมากหมายความว่าถ้าใครเขาไม่พอใจจะปฏิบัติตามอย่าพูดอย่าไปบอกเขาเด็ดขาด พูดแต่เฉพาะบุคคลที่ปฏิบัติตามมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดเท่านี้พออย่าพูดมากไป และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ต้องขอยุติไปก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี